สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับมื้อนี้ลมแรงครับ ลมแรงนะครับ วันนี้อากาศจะหนาวอีกแล้วครับผม ลมแรงนะครับ
ใช่เหรอ
โอ้สวัสดีครับคุณยายเฮ็ดหยังนี่
สวัสดีสวัสดีมกไก่มกไก่
โอ้หมกไก่ปาดขายหมกไก่ติมื้อนี่
ตายไปแล้ว จ้า
สุดยอดสุดยอด โอ้ เลขออกบ่สนเลยเราหมกไก่ขายอย่างเดียว ขายหมกจักบาทนี่
สิบบาท
หมกละสิบบาท
อืม
อืม คุณพี่น้อง หมกละสิบบาทนะครับ หมกไก่ มื้อนี้สิมีคนเหมาบ่ล่ะ <laughs> เออ
จังว่าติล่ะ
เอา แล้วแต่เพิ่นเนาะใจบุญสุนทาน
ใจบุญเพิ่นก็สิเหมาตัว
อืม มื้อนี้อั่นคนคือสิบ่ว่างดอกเขาลุ้นเลข นี่ครับพี่น้องหมกไก่นะครับ หมกละสิบบาทนะครับ
หากินใส่หลายเนาะ หมกสิบบาทเนาะ
พู้น หมกละสิบบาทครับ อืมพู้นพี่น้องได้หลายหมกล่ะ เดี๋ยวเราก็ขี่รถมอไซค์ไปขาย ขายแลงๆพู้นแหล้วเนาะ
มาเจอนะเขาเจ้าทำมาแต่สวนเพิ่น
อืม แม่นแม่น หมกละสิบบาทสิบบาทนะครับ หมกไก่สูตรยายเซียนนะครับ อืม เอ้ย เข้าท่า
น่ะ
ได้หลายหมก ได้อยู่ดอกจักซาวสามสิบหมกเนาะ
ถึงบ่ ได้อยู่บางสาวเนาะ
อืม ยี่สิบหมกได้อยู่ดอก แซ่บขนาดแม่นบ่
แซ่บอยู่ซิมล่ะ
ชิมแล้ว
เฮ็ดน้ำซิมน้ำตัวจึงรู้จักว่ามันนัวบ่นัวเนาะ
อืม อืม ผู้ใดอยากก็มาลองชิมเด้อพี่น้อง หมกไก่ หมกไก่นะครับ วันนี้หมกไก่ หมกไก่นะครับ หมกไก่ เดี๋ยวสักครู่เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
อืม
โอ้ สุดยอดครับ อากาศหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ ลมหนาวมาอีกแล้ว เขาบอกว่ามันสิหนาวฮอดสิบเจ็ดฮอดยี่สิบ
บ่
อืม หนาวอีกแล้ว ยายเซียนอาบน้ำมื้อละเทื่ออีกแล้ว ใบตองก็บ่อึดบ่อยากนะครับ
จังบ่
ใส่ชั้นเดียวบ่น่ะ
สั่นเดียว อืม
โอ้ หอมเนาะ
อืม
เอาสุดยอดครับพี่น้อง
มาผักอีตู่แฮ่งหอม
ใส่แล้วบ่นี่
ใส่ผักบัวเอา
อืม
ต้นหอมบ่ ซื้อมาปลูกอยู่
ผักอีตู่บ่
อืม เขามักใส่หมกไก่มันต้องใส่ผักอีตู่
อืม
ใส่ผักแยงมันถูก
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งครับ มาเบิ่งตอนมันสุกนะครับพี่น้อง อ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวสักครู่มาดูกันนะครับ
ดังไฟให้แหน่เป็นบ่
เป็นแล้วเนาะ
ดังให้แหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นะข้างหม้อซึ้งไว้ มันร้อนก็นึ่งสุกก็ไปขาย อ่ะ หาเงิน พอได้ใช้ตัว
อืม มื้อแลงก็ขาย ขี่รถมอไซค์ขายแต๊ดๆๆๆคราวเดียวก็หมด นั่งสองหม้องเท่านั้นเนาะหมด
อืมอืม
อ่าพ้อกันช่วงมันสุกพี่น้อง
อืม อืม
หมกไก่นะครับ วันนี้หมกไก่นะครับ หมกไก่สูตรยายเซียนนะครับ ใส่ซึ่งเดียวทั้งสองอ่ะ
ใส่ซึ่งเดียว
อืม อ่ะโอเคครับ เอาพี่น้องครับ หลังจากที่เฮานึ่ง ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ว้าว หมกละสิบบาท สิบบาทครับพี่น้อง อีกสักครู่ยายเซียนก็จะไปขายแล้วนะครับ สุกแล้วมันบ่ยาย
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้พี่น้องครับเบิ่งแหน่ ออเดอร์ ออเดอร์นะครับ มีออเดอร์นะครับ มื้อนี้ไปขายทางไหนมื้อนี้
นาโพใต้
นาโพใต้ เมื่อวานไปทุ่งนาเมือง
นี่พี่น้องอันที่มันสุกแล้วนี่
ไสๆ
เสียมันก็ได้นี่น่ากินบ่
โอ้ สุกแล้วครับ เบิ่ง ชิมชิม
มันแซ่บส่งคืนเลย
ฮาดบ่แซ่บส่งคืน บ่เนื้อเลิกตัว ถือไว้ดีๆ
บ่บ่ หอนเด้อ
เวลาอันนี้
อืม แซ่บๆ อืม
เดี๋ยวพอกินได้สี่บาทเนาะ
อืม อร่อย
ว่าทั้งหมด ใส่ไข่ใส่จังใจ
อืม
อืมแล้วไปกิน
อึก
<laughs> ให้บ่ซื้อได้เติบเลย
ๆ อืมหมกละสิบบาท
อืมกินเบิดเลย
อืม อืม ครับครับ
อืมโอ้ละบาทโอ้บาท
สามโมงกว่าเนาะเขาจะไปเนาะ
เลขออกแล้ว
เออ ไหลไปเรื่องคุ้มเอาไปหน่อย
อืมครับพี่น้อง
อะไร
หืม
ปลูกไหนเรื่องคุ้มเอาไปหน่อย
ยังก่อน
ปลูกไหนเท่าไรคุ้มก็เอามันหวะ
อืม
เออว่าไป
เขาไปซื้อสายยางมาสองเกาะ เดี๋ยวสักครู่แล้วก็ออกสู่ตลาดนะครับ กินอีกก่อน
แต่ไม่ยังเราจับไปขายก่อนแล้วเป็นยังไปโผล่ผมด้วยนะ โอ้ไปกันแล้ว ไปหาหมูดูเว้ย
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม อืม หมกละสิบบาทสิบบาท นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ก็จะออกไปขายครับ หลังเหล็กออกแต่มันขายพอดี
พอดีสี่โมง
หืม
สี่โมงแล้วเลย
ทำเดี๋ยวเนาะ
จะอาบน้ำนอนได้ค่ะ
เมามันบอก
มานะ เมาอีก
นั่งสินอนตะเวนแท้
แหละ ทำป้าหนังกันมีแต่สีนอน แต่สี่โมงก็เข่าเขาเถื่อน
อ่ะเรื่องมัน นี่ครับพี่น้องเตรียม ออกสู่ตลาดแล้วครับ ใส่ตะกร้าแล้วนะครับ หมกละสิบบาท
เรียกอย่างอีก
เตรียมตัวแล้วนะครับ ล็อกเลยบ่นี่
นอกรถ
ครับ ยายเซียนก็จะไปแล้วนะครับ อุ้ย
เกียร์รถกัน
เอาขั้นได้ไป
เรือ
ไปแล้วครับวันนี้ ไปแล้ววันนี้ไปแล้ววันนี้ มัดใสๆไหม
เนี่ยมันเสร็จ โอเคนั่นออกก็เกียร์ไทย
หืม
เล่นออกก็เกียร์ไทยละ
นี่บ่ เอาความคิดแบบไหน
มันเป็นตั้งขายอะไรเด้
เออ
ป่ะชื่อไว้แน่บ่แม่น
เอาอัน
โอ้แม่น ต่างคนเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่
หืม
เนี่ยมาดิ ก็สวัสดี บ่แม่นนะกุญแจติ้วนะ
เอา
รถติ้วนะ
เฮ้ย สูตรไดนอบัด
มันบ่คือเวฟเด้
หืม
มันบ่คือรถเวฟว่ะ ปีใช่ปี
อืม
ปี มันคือบ่ลงค่ะ อืม
เสียบหูได้เดี๋ยวนี้
พูดนี่แหละ ตัวทำไม พูดลงมา
ใส่
อืมเสียบนี่แหละ
นี่แหม เออก็ยัดลงไปฮะ เมื่ออันนี้ก็จบเอาเอออันเด
นี่เด้
ง่ายๆ
มันต้องเฮ็ดจั่งซี้ตัวนี้
อืม
อืม
จั่งได้บาด
เดี๋ยวตามมา
เอาลองเบิ่ง ใส่นี่บ่
อืมเดี๋ยวนะ
อืม อันนี้ก็ก๊อพี่บ่บัดนี้ นั่นเด้ โอ้
นี่
แจ๋ว
ตัวนี้
ปานหยัง
ตัวนี้
ไปเปลี่ยนกุญแจบัดนี้ พู้นโอ้ สิออกไปเดินสายแล้วพี่น้อง ออกไปขายแล้ว ออกไปขายแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศสบายๆ นะครับ อยู่ไฮ่อยู่นา ยายเซียนขายหมกไก่วันนี้ สุดยอดนะครับ ทางนี้แล้วมันซื่อนะ โอ้ มันแน่นกะด้อ อืม ถอยมา ลงมา เหยียบมันโลด เอาละครับวันนี้
อุ้ย มาบางบ่
เหยียบลง เกตเบิ่งไฟมัน วางละ
ออกไหม
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว หมกไก่ครับ หมกไก่
เลยกันเด้อพี่น้อง
หมกไก่ครับ หมกไก่ไปแล้ว พอกันอยู่สวนเด้อ
จ้า
ไปแล้วครับพี่น้องพูด นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ